โอ้ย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 
บวชไทย
โอ้ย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  แล้วผู้ใด สาธิตบุญศรีไทย มาแล้วมาแล้วรายการลูกทุ่งยอดฮิตกับสาธิตบุญศรีไทยหนุ่มน้อยหน้ามนคนเมืองตอน
บ่แมนคนเมืองตรอน
โอ้ หนุ่มน้อยหน้ามนคนเมืองตรอนเมืองตรอนเสียงสะอ่อนคักคักจัดเพลงตามใจคนขอเปิดเพลงตามใจคนฟังทั้งลูกทุ่งหมอลำหรือสิเป็นเพลงเก่า
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
เอ้า ขอเสียงปรบมือสวดสวดดังๆตอนหับสาธิตบุญศรีไทยจักบาทในแล้วอ้า เซินมวนสลาลา